สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ อยากเรียนรู้เรื่อง AI มาที่ช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วย วันนี้ก็จะเป็น AI ตัวเดิมนะครับที่เราเรียกว่า Google AI Studio นะเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการทำอาหารปกติเราจะมีขั้นถามขั้นตอนการทำอาหารใน ChatGPT ใช่ไหมหรือในแชทบอทตัวอื่นก็ได้ แต่จะออกมาเป็นขั้นตอน 1 2 3 พร้อมทั้งอะไรวัสดุใช่ไหมครับ หรือวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหาร แต่ตอนนี้เราจะให้เขาสร้างภาพแสดงขั้นตอนให้ มีคำอธิบายขั้นตอนให้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันครับขอบคุณเจ้าของ prompt ด้วยนะครับ ผมก็เอามาประยุกต์ใช้นิดหน่อยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปเข้า เราเข้าตัว Google AI Studio นะครับ คลิกที่ Get Start นะครับคลิกที่ Gmail ที่เราต้องการก็เข้าไป คลิก พอเราเข้าสู่นะครับ พอเราเข้าสู่ Google AI Studio แล้วนะครับเราก็มาคลิกที่ตรงนี้ Generate Media นะครับเราก็คลิก Try Nano Banana นะ Try Nano Banana ก็จะอยู่ในหลายตัวเนาะ Gemini นะแล้วก็แพลตฟอร์มหลายอื่น prompt ที่เขาทำครั้งแรกทำในจาก Gemini เนาะผมทำออกมาแล้วยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมก็ลองใช้ Google AI Studio ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราคลิกเข้าไปเนาะ Try Nano Banana คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกเครื่องหมายบวกเพื่อแนบรูปภาพของเราอัปโหลดไฟล์ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพครับกำลังกินอาหารพอดีเลย น่าจะพอได้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปดู prompt นะครับ prompt ผมว่าสร้างภาพขั้นตอนในการทำผัดกะเพราหมูสับพร้อมไข่ดาวเนาะแบบละเอียด 6 ขั้นตอน 6 รูปภาพ โดยพ่อครัวหน้าตาเหมือนกับภาพที่แนบ 100%กำลังทำอาหารนะมีองค์ประกอบภาพรวม มีห้องครัว มีโต๊ะ มีเตาสภาพแวดล้อม เปลี่ยนแค่วัตถุดิบในการทำอาหารเท่านั้นนะมุมกล้องปรับตามความเหมาะสมให้น่าสนใจ ภาพสมจริง รายละเอียดสูงไม่ต้องใส่ตัวอักษรใดๆรูปภาพ ผมก็คัดลอกเลยปึ๊บแล้วเดี๋ยวผมก็ไปวางไว้ตรงนี้นะครับวางพร้อม Ctrl V เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร จะมหัศจรรย์หรือจะอะไร Amazing อย่างไรนะครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมวัตถุดิบขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมวัตถุดิบนะครับหน้าออกมาแล้ว นี่ขั้นตอนเตรียมวัตถุดิบนะครับ ขั้นที่สองโขลกพริกและกระเทียมว้าเห็นไหมครับ มีรูปอีกประกอบนะ ขั้นตอนที่สามผัดเครื่องพ่อครัวกำลังผัดเครื่องโอ้โหนี่กำลังผัด ขั้นตอนที่สี่ผัดหมูสับเข้าไปโอเค ขั้นตอนที่ห้าใส่ใบกะเพราและถั่วฝักยาว ขั้นตอน6ทอดไข่ดาวและจัดเสิร์ฟ ปัตตตต ปัตตตต โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับนี่ เดี๋ยวผมดูให้คลิกดูแต่ละรูปเนาะนี่บอกขั้นตอนที่1เราจะเอากี่ขั้นตอนก็ได้เนาะ เนี่ยขั้นตอนผมดูขยายรูปเนาะนี่คือขั้นเตรียม เนาะขั้นเตรียมผมโหลดเก็บไว้ ปิดไปเนาะ ขั้นตอนที่2โขลกพริกและกระเทียมเนี่ยโขลกพริกและกระเทียม ว้าว เราโหลดเก็บไว้ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3พ่อครัวกำลังผัดพริกอ๋อดูนะกำลังผัดใช่ไหมครับกำลังผัดพริก ดูพ่อครัวหน้าตาเหมือนไหม โอ้โหถือว่าสุดยอดนะ ขั้นตอนที่4ผัดหมูสับ นี่ขั้นตอนที่4ผัดหมูสับนี่กำลังผัดหมูสับเลย อัตตตต เราโหลดเก็บไว้ขั้นตอนที่5ใส่ใบกะเพราและถั่วฝักยาว ดูนะครับ ใส่ใบกะเพราและถั่วฝักยาวด้วยปึ๊บ ดาวน์โหลดไป ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่6ทอดไข่ดาว พร้อมเสิร์ฟโอ้โหถ้าเพิ่มขั้นตอนไปก็น่าจะมีขั้นตอนการ ทอดไข่ดาวด้วยแต่นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆโอ้โหเราเก็บไว้ก่อน สุดยอดมากๆนะมีขั้นตอนให้เสร็จเรียบร้อยมีรูปภาพประกอบนะคลิปก่อนๆที่เคยทำเนาะทำแค่ได้แค่คำบรรยายเฉยๆแต่ไม่มีรูปภาพประกอบแล้วนี่ได้รูปภาพแล้วก็หน้าตาเหมือนจริงๆโอ้โหชีวิตไม่เคยทำกับข้าวเลยแม้กระทั่งไข่เจียวไข่ดาวแต่ตอนนี้ได้ลงมือจริงละโอเคนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดู ถือว่าสุดยอดเลยนะลองไปทำดูนะครับโอเคครับถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับสวัสดีครับ